สวัสดีค่ะ ส้มสุภัสสร สายรัก เอ็ม จี ที เจ็ดสิบหก ค่ะ มิสแกรนด์อุบลราชธานี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
เราเป็นน้องสาวของกุ้งสุภาพร
ใช่ค่ะเป็นน้องสาวของพี่กุ้งสุภาพรค่ะ
เพลงอะไรเอ่ยของพี่สาว
หลายคนก็เคยจะได้ยินมาแล้วนะคะ เอ่อ เป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ ลูกทุ่งหมอลำ อ่า นั่นก็คือเพลงสิฮิน้องบ่อนั่นเองค่ะ
ครับเราเล่นเป็นนางเอกให้พี่สาวด้วย
ใช่ค่ะ งานนี้คือเล่นเป็นนางเอกแล้วก็ เอ่อ สนุกมากค่ะ อันนั้นคือเป็นครั้งแรกในการถ่าย เอ็ม วีด้วย
ครับ แล้วที่มาประกวดนางงามอะครับเพราะอะไรเอ่ย
ทำไมมาประกวดนางงามเหรอคะ เอาจริงๆนะคะ คือความฝันตั้งแต่เด็กอะ ชอบในการประกวด แล้วก็อยากจะเป็นดารา อยากจะมีโอกาสในการ อ่า ใน อ่า วงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนะคะ หรือว่านักแสดงก็ตาม ก็เลยอยากจะใช้เวทีแกรนด์ของเราเนี่ยค่ะ เป็น อ่า ก้าวแรกที่จะทำให้ส้มไต่เต้าถึงความฝันได้ค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนลูกทุ่งมาอยู่บนเวทีนางงามรู้สึกไงบ้างครับ
ในฐานะที่เป็นคนลูกทุ่งนะคะ รู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าส้มอะได้นำเอาวัฒนธรรมหรือว่าความเป็นลูกทุ่งของส้มอะเอามาเผยแพร่ให้ก็ให้กับสายตาชาวไทยทุกคนได้รู้ว่า เฮ้ย ลูกทุ่งมีดีอะ เฮ้ย ลูกทุ่งไม่ได้กระจอก ไม่ได้ ไม่ได้เชยอะ แต่ลูกทุ่งเนี่ยแหละค่ะ จะพาส้มไปยืน เอ่อ ในจุดที่ส้มอยากจะเป็นได้
คิดหวังถึงขนาดไหนครับตอนนี้น้องส้ม
หวังถึงขนาดไหน เอาจริงๆว่าทุกคนมาที่เนี่ยนะคะ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนหวังหมด อ่า ส้มก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าก็คือเราก็จะต้อง ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะ
สิ่งพิเศษที่คิดว่าจะทำให้เราไปสู่มงกุฎมิสแกรนด์ได้คืออะไรครับ
สิ่งพิเศษเหรอคะ ก็คงจะเป็นความเป็นตัวตนของส้ม การเว้าภาษาอีสาน เอ่อ แล้วก็การเป็นตัว ตัวของส้มว่ามาจากชาวลูกทุ่ง ใช่ค่ะ ก็ ก็คงจะเป็นตัวตนของเราด้วย แล้วก็ศักย ศักยภาพในการทำงาน ในการ เอ่อ ในความสามารถต่างๆ ใช่ค่ะ